สวัสดีครับทุกคนครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับเป็นรายการผมจะไปนะผมจะไปนะ วันนี้นะผมจะไปอุ้มผางนะครับผมซึ่งผมขี่รถขึ้นมาจาก แม่สอดนะฮะระยะทางจากแม่สอดไปอุ้มผางประมาณเกือบ200โลนะครับประมาณ100กว่าโลนะฮะแล้วก็ทีนี้ผมจะต้อง ออกจากตัวอุ้มผางเนี่ยไปอีกที่จุดที่ผมจะไปเนี่ย ประมาณ90โล นะครับผมก็วันนี้นะเป็นรายการ EP 1นะครับสำหรับ EP ที่ว่าผมจะไปวันนี้ผมจะไปอุ้มผางนะโอเคทุกคนไปดูกันเลย โย่ ตรงนี้เราก็ผ่าน ผมกำลังจะผ่านหมู่บ้านนะครับ ดูระยะทางนะจากป้ายนะ กว่าจะถึงอุ้มผางอีกประมาณ79กิโล ตอนนี้ผมยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะทุกคน ซึ่งมันแบบเราไม่สามารถที่ทำความเร็วได้ดีนะฮะ นี่ดูกระหล่ำปีดิกระหล่ำปีอยู่หน้าบ้านเลยอะทุกคนดูดิ สุดยอดมาก ว้าว อันนี้คือเป็นโรงเรียนร่มเกล้านะครับร่มเกล้า4โอ้โห เกือบล้มทุกคนนี่ดูทุกคนดู ทางไปนะ ผมจะไปอุ้มผาง ตอนนี้ผมยังไม่ถึงจุดหมายนะครับทุกคน กำลังเดินทางนะมีทั้งถนนทั้งดีและไม่ดีนะครับดู แต่ยังดีที่มันไม่ได้เป็นที่ดินแบบทั้งหมดนะฮะ โอ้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  อย่างที่ผมเกริ่นไปต้นคลิปก็คือผมจะไปอุ้มผางนะฮะผมถึงแล้วนะทุกคนนะตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ บ้านหม่องกัวโรงเรียนบ้านหม่องกัวซึ่งเป็นโรงเรียนตชด.นะครับอยู่ในอำเภออุ้มผางนะครับซึ่งออกมาจากตัวอำเภออุ้มผางเนี่ยระยะทางประมาณ90กว่าโลนะครับ90โลนะครับซึ่งทางค่อนข้างมาแบบลำบากนิดนึงนะทุกคนตอนนี้นะครับผมให้เพื่อนๆดู นี่เลยนะครับดู เห็นไหม อันนี้คือบ่อแช่ไม้ไผ่ นะครับขนาดความยาวมาตรฐานนะครับอยู่ที่6เมตร6เมตร30นะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ83เซนติเมตรนะครับลึกที่เมตรหนึ่ง นะครับ ก็คือด้วยบ่อขนาดนี้เนี่ย ค่าน้ำยานะครับที่เราจะแช่เนี่ย ก็ไม่ต่ำกว่า 30,000 บาท นะครับผม นี่ฮะทุกคนดูเลย ผมก็ได้ทำการเตรียมนะเตรียมไม้หลายๆอย่างนะครับเพื่อที่จะ สอนเด็กๆทำเฟอร์นิเจอร์ นะครับ ตอนนี้ก็ แช่ไปแล้วนะครับ ก็แช่เมื่อวานนะครับ หลังจากนั้นอีกประมาณ 2 อาทิตย์นะ14 วันนะครับ เราถึงจะออกจากบ่อ นะครับ แล้วก็ไปสร้างชิ้นงานต่อไป นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะเป็น EP แรกนะครับ ผมจะไปอุ้มผางนะครับ ซึ่งระหว่างทางผมก็ได้แวะอยู่ร้านกาแฟนะครับ แล้วก็ดูธรรมชาตินะสุดยอดมากที่นี่ ที่นี่มีอุ้มผางเป็นเมืองที่ เป็นอำเภอที่มีไผ่เยอะมากๆนะ แล้วก็ โดยเฉพาะไผ่หกนะครับ ที่ผมอยู่ตอนเนี้ย ซึ่งเป็นภูเขาลูกๆเลย แล้วก็พวก ไผ่ผากนะไผ่ผากไผ่ลำมะลอกก็มีนะครับ แต่ปัญหาที่พบอย่างหนึ่งคือไผ่ที่นี่เนื้อมันจะไม่ค่อยแข็ง อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับ เพราะว่ามันจะมีน้ำเยอะมากนะตัดลำแก่มาเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามัน คือมันความชื้นเยอะนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าช่วงหมดฝนนะว่าเนื้อไม้จะเป็นยังไง แตกต่างจากทางอีสานทางภาคเหนือทางนู้นยังไงนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะ อย่าลืมติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม